บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง Bax Ground Services
ต้องขอถามคุณอเนกก่อนเลยว่า
ครับ
อะไรที่มันมาจุดประกายเราที่เรา ปิ๊งว่า เฮ้ยถ้าเราอยากจะขยายตลาดเราต้องต้มสิสดมันไปต่อไม่ได้
คือที่ที่คิดอย่างนี้ก็คือเราขายสินค้าไม่ได้แต่สินค้าเราเหลือไม่ใช่อึกอักเราคิดมาว่าเราจะทำไม่ใช่ครับ
เจอปัญหาก่อน
พอเจอปัญหา
แต่สุดท้ายไปเจอจุดตันของตลาดไข่สด
ครับ
ไข่นกกระทาแบบสดของค้างสต็อก
อ่าฮะ
แล้วทำยังไงฮะในช่วงแรก
พอของค้างสต็อกเนี่ยเราก็เอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไข่สดก็จะเสีย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ไข่ที่อายุมากขึ้นมาเราก็มาต้ม
อ่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการแปรรูป
ครับ
ไข่สดที่ถูกพักไว้แล้วเอามาล้างโอ้แล้วก็ใส่ไปนี่แล้วก็มีสายพานพาเข้าไป
สายพานเนี่ยจะพากันไปจะเห็นได้ว่า
ฮะ
อุปกรณ์ของเราเนี่ย เราคิดแล้วก็เราทำขึ้นมาเอง
อ่ะต้มอยู่สิบนาทีแล้วค่อยลำเลียงออกมาลำเลียงขึ้นไปต่อ
มากระเทาะก่อน
ฮะมากระเทาะ
เนี่ยกระเทาะเปลือก
อ่ะบางบางบางลูกก็หลุดบางบางฟองก็หลุดเลยนะ
เนี่ย ครับบางพอกระเทาะแล้วเนี่ยก็ส่งส่งขึ้นเครื่องปอกเปลือก
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
อันไหนที่ไม่ออกหมดเนี่ยก็ยูเทิร์นอีกทีหนึ่ง
อ่า
เขาก็ปล่อยยูเทิร์นกลับไป
ครับ
เนี่ย เห็นไหมไข่ไข่แดงจะได้ center
อ่าอันนี้ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง เครื่องเครื่องจักรนวัตกรรมพอไปก็ต้องมีคนแยกแยกตัวที่ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
กลับไป return อีกทีเพื่อให้เปลือกเขาร่อน
นะ ร่อนทั้งหมดแล้วก็คัดแล้วก็มาคัดเกรดอันนี้จะมีไข่ซึ่งไข่ขาว
ที่สุดกลับมา ครับ
ไข่ขาวเนี่ยเราก็ผมเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ
ทำโปรตีนให้คนไข้
ให้คนไข้ที่เป็นโรคไต
อ่า
นะครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็นโรคมะเร็งหรือรักสุขภาพ
อันนี้คือไม่ขายเลยให้เลย
ผมมอบให้มาห้าปีแล้ว
โอ้โหสุดยอดมากก็คือไข่ขาวนั่นเป็นสิ่งที่ต้องการมากกับคนที่เป็นโรคร้าย
ครับ
หลายๆโรคคือต้องรักษาตัวเองด้วยการใช้โปรตีน
ครับ ครับโปรตีน
กินอาหารด้วยโปรตีนเป็นหลักจะได้มีไม่มีสารอื่นมาปนเจือและให้โปรตีนเนี่ยเข้าไปรักษากล้ามเนื้อและเซลล์ต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
อ่าลำเลียงเสร็จก็คือมาคัดไซส์
มามาตรงนี้ก่อน
มาตรงนี้ก่อน
พอมาคัดแล้วเนี่ย
ฮะ
นะครับเขาก็เริ่มมาคัด เอามาคัดขนาด
ครับ
ตรงนู้นเนี่ยไปที่คัดขนาดแล้วส่งมาที่นี่เครื่องนับไข่เรา
คัดขนาด โอ้เครื่องตักอ่า สุดยอด
เห็นไหม
เจ๋งมากและสุดท้ายก็ไปลงบรรจุ
ครับเสร็จแล้วก็เอาไปลงบรรจุ
ก็คือมาซีลตรงนี้
เอามาซีลตรงนี้แต่ต้องใส่ใส่อินบลายนะครับ
ครับอินบรายก็คือตัวน้ำเกลือ
ครับในน้ำเกลือ
อันนี้ผมไม่ทราบผมสามารถหยิบได้ไหมเอ่ย
ได้ครับได้
ได้อยู่นะฮะขออนุญาต
ได้ครับ นะ
นี่นี่คือลักษณะที่เมื่อกี้เราคุยกันข้างนอกว่า พอแปรรูปแล้วจะมาจบด้วยลักษณะนี้เป็นนี่เป็นภาชนะภาชนะหนึ่งหนึ่งในภาชนะที่
ครับ
แปรรูปและส่งออกและทำให้มี shelf life ที่นานกว่าและมีไข่อยู่ในนี้เนี่ย สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง ฟอง
ครับ
ในน้ำ brine หรือว่าน้ำเกลืออ่อนๆและที่สำคัญไปกว่านั้นท่านผู้ชมในตลาดเนี่ยพอเราแปรรูปแล้วเนี่ยมาตรฐานที่ต้องการของผู้บริโภคก็สูงขึ้นอีก
ครับ
การต้มธรรมดาเนี่ยเหมือนคุณต้มลงไปเฉยๆก็ไม่ได้อีกนะเวลาต้มเสร็จไข่แดงต้องอยู่ตรงกลาง
ต้องอยู่ตรงกลาง
ต้องอยู่ center ก็ต้องมาหาโน้ตฮาวอีก
<laughs>
ว่าทำยังไงโอ้โหคุณอเนกกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่
เสียหายมาเยอะ
ท้อขนาดไหนก่อน
เราเองเนี่ยเราไม่มีทางเลือก
ครับ
นะครับเราไม่มีทางเลือกเพราะนั้นเวลาเราทำอะไรเราเราสู้เต็มที่ แต่เราทำเต็มที่ไม่เป็นไรเพราะทำทำไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ
อืม
ทุกครั้งที่มีปัญหาปัญญาเกิดแล้ว
อืมไม่เคยท้อ
ผมผมไม่รู้จะท้อไปทำไมเพราะว่า
เพราะเราทำแล้วอ่ะ
คนอื่นที่เขาควรจะท้อเนี่ยเขาไม่มีแขนไม่มีมือเขาพิการ นะฮะเขาเป็นโรคร้ายเขามีอะไรที่อย่างนั้นเนี่ยเขาน่าท้อ
อืม อืม ครับ
เรามีอะไรน่าท้อครับ
เรายังแข็งแรงอยู่เรายังมีพนักงานที่พร้อมที่จะลุยไปกับเรายังมีครอบครัวที่แข็งแกร่ง
ใช่ใช่ครับ ครับ
หาวิธีหาแนวแก้ถ้าต้องลงทุนก็ลงทุนแบบสมเหตุสมผล
ครับ
ด้วยด้วยวิธีคิดแบบของเรา